ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานธรรมนำโลกทีวีและ TikTok สุขใจที่ได้ดูนะครับ ได้มายังวัดนาคราช หรือเดิมชื่อวัดสังกะสีนะครับตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ มีประวัติเกี่ยวกับหลวงพ่อนกหลวงพ่อเพ่อดีตพระสุปฏิปันโนของวัดนี้นะครับ และในโอกาสอันสำคัญในมหากาลทานคืองานทอดกฐินประจำปีพุทธศักราช 2566 นี้นะครับ ทางวัดนาคราชหรือวัดสังกะสีเดิมเนี่ยจะจัดพิธี เรียกว่าทอดกฐินในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 โดยมีพิธีทอดกฐินในเวลา 9.30 น.นะครับ เพื่อนำปัจจัยมาบูรณะอุโบสถนะครับ หลังจากที่อุโบสถนี้มีอาการทรุดเอียงนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการดีดโบสถ์แล้วก็สร้างรากฐานที่ให้มันคงขึ้นแล้ว แต่ยังที่ต้องพัฒนาเพิ่มเติมนั่นคือการวางเสาเข็มนะครับ รอบรอบอุโบสถเพื่อจะ สร้างกำแพงใหม่นะครับ แล้วก็มีการว่ายก เนื่องจากการดีดโบสถ์เนี่ยขึ้นมา 80 เซนฉะนั้นจะต้องทำพื้นใหม่ ทำพื้นนะครับ โดยการมีการตอกเสาเข็ม แล้วก็วางพื้นขึ้นมาอีก 80 เซน แล้วก็มีการเรียกว่าประตูโบสถ์เนี่ยก็ยกขึ้นทำใหม่ ก็ขาดงบอีกประมาณ 5 ล้านกว่าบาทนะครับ ที่เจ้าวาดเคยได้บอกไว้นะครับ ขอเชิญนะครับวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:30 น.นะครับ ขอเชิญมาร่วมทอดกฐินสามัคคีณวัดนาคราชหรือวัดสังกะสีตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการกันครับ ขออนุโมทนาทุกท่านครับ